ฮะแม่ออกมาเดินเที่ยวคงไม่รู้ว่าทิวทัศน์ที่นี่งดงาม
มันก็สวยเหมือนเจ้านั่นแหละ
จริงเหรอ
จริงสิ สวยเหมือนซาลาเปาเลย
ประสาท ข้ารู้จักกับเจ้ามานานแล้วเพิ่งได้ยินเจ้าชมข้าเนี่ย
ก็ใช่สิก่อนนี้ข้าชื่นชมเจ้าไว้ในใจนะแต่คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะชมออกมาจากปากข้า
<laughs> เอออาเฟย มีเรื่องหนึ่งอยากคุยกับเจ้าอะ
อะไรเหรอ
เออหลังจากแม่ข้าตายแล้ว ข้าต้องไปอยู่กับพ่ออย่างนั้น แต่ตอนนี้ข้ามีเจ้าแล้วนะ
หมายความว่าไง
ก็ หมายความว่า
เฮ้ย
เราแต่งงานซะเลยดีมาก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ฮะ
實在。
มันพิเศษเหลือเกิน เออ นะ ข้ารอเวลานี้รอมานานแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริง เราแต่งงานกันนะ ถึงจะตายเราก็ตายอย่างตาหลับจริงไหม
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
สุดเลยฉันเออ เปล่า
พูดสิ
เออ อย่าบังคับข้าสิ
พูดสิ
อย่าถามได้ไหม
พูดเถอะนะ
เออไม่เอาหน้าคืองี้นะข้ากำลังฝึกวรยุทธ์อยู่วิชาเนี่ยหากเข้าใกล้สตรีแล้วก็ธาตุไฟจะแตกซ่านเลือดออกเจ็ดทวาร
เจ้าไม่ชอบวรยุทธ์นี่นา อยู่ดีๆเจ้าไปฝึกวรยุทธ์ทำไมอ่ะ
เฮ้ย คืองี้ข้ากลัวกูอี้โหล จะติดตามล่าเรามาถึงเมืองหนองแสงเนี่ยสิ ข้าจึงเรียนวิชาจากเฉียนวันหลี วิชาเนี่ยเรียนขึ้นกลางไม่ได้นะหากแต่งงานข้าจะต้องตาย แต่หากเพื่อเจ้าแล้ว ข้าจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยไป
นี่แต่ข้าไม่อยากให้เจ้าตายนี่นา
ไม่เป็นไรนะถึงตายข้าก็ไม่กลัว
อืมอย่าเลยนะ ไหนๆข้าก็เป็นคนของเจ้าแล้ว อย่างมากก็รอต่อไปอ่ะ
ทำงั้นได้เหรอ เอาเถอะ เจ้ารอข้าหน่อยนะ ข้ารับปากเจ้า หากสำเร็จยุทธแล้วก็จะแต่งงานทันทีเลย
ให้มันจริงนะ
อืม อาจู เอ้ย เอ้ยเออ คือ จะลงแล้วฉันเออเบ้อ เบ้อ
เป็นไรอะฮะ
ข้าเกือบเสร็จน่ะ ข้าทำงี้ไม่ได้ธาตุไฟแตก
อืมวรยุทธ์บ้าบออะไรของเจ้าก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นวิชาฤาษีตีแปลงอะนะมีสิบกระบวนเพลง ข้าเรียนไปยังไม่จบเพลงเลย ประมาณห้าหรือสิบปีนะถึงจะจบ
ว้ายช้าจังเลย
เจ้าก็รู้นะ ข้าก็ต้องหักห้ามใจตัวเองเหมือนกันข้าทรมานมากกว่าเจ้าเยอะนะ
เออ นี่ข้าจะรอเจ้าต่อไป เจ้าพยายามอยู่ให้ห่างข้านะ แต่หากโกหกข้าข้าจะตายให้เจ้าดู
อย่าพูดพูดอย่างนั้นสิ ข้าไม่ยอมให้เจ้าตายอยู่แล้วนะ